เนี่ยเราจะมาอะไรวะแจกโค้ดกันนะ นะขั้นแรกท่านผู้ชมเลื่อนไปอย่างนี้นะ เลื่อนอย่างเงี้ยมันจะมีตรงเนี้ย มันเป็นที่ใส่โค้ดอะรับอะอย่างเงี้ยเลื่อนอย่างเงี้ย เลื่อนอย่างเงี้ย เลื่อนไปนะ เลื่อนไป อะช่วยเป็นไงหล่อเท่ ท่านผู้ชมใส่โค้ดคือผมใส่ไปแล้วแหละ A A ใส่ตามผมเลยนะ P ไหนว่า P A B R หรือเปล่าวะ A P P ก่อนแล้วกัน R R I L ตัวว่าตัว I ใช่ไหม I I ไม่ใช่ เอา ต้นไปนะเห็นไหมผมบอกแล้ว แล้วทีนี้ท่านผู้ชมก็กดเข้ามาที่ช็อปมันก็จะกลายเป็นหน้านี้ บอกแล้วอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงแค่นี้บ๊ายบาย